ครับมารับบุญรับบุญรับปัญญานะครับ มาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกนะครับ เป็นการบันทึกประวัติส่วนโตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหม่นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบสี่ นะครับบัดนี้ญาติโยมสาธุชนเพิ่นอยากรู้นะครับ ในการปฏิบัติเมื่อปี สี่หนึ่ง นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่มาปฏิบัติกายโปร่งใสณเวลานั้นเป็นเช่นไร แล้วก็อารมณ์กรรมฐานณตอนนั้นเป็นจังใดนิมนต์บรรยายตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกนิมนต์ครับผม
นะก่อนอื่นก็รับบุญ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 ไปต่อยอดพระพุทธศาสนาให้พ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเทอญ
สาธุ
ก็พูดถึงการปฏิบัติก็ มีเยอะเนาะในการที่เราจะได้พบเจออารมณ์กรรมฐาน ในรูปแบบไหนอย่างไร จริงๆในรูปแบบไหนอย่างไร ก็ยึดติดไม่ได้หรอก แต่เราก็สามารถที่จะ เรียกว่านำมาเป็นธรรมทานได้ว่าเราผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้าง ก็นำมาเป็นธรรมทาน เรียกว่าบันทึกไว้เผื่อวันหนึ่งเราต้องจากไป ก็เป็นตำนานเนาะเพราะฉะนั้นก็ เมื่อปีสี่ต้นปีสี่หนึ่งเนาะ ก็ได้อารมณ์กรรมฐานที่ เบาสบายมากๆก็เรียกว่าแทบจะติดสุขไปเลยนะเถอะนะเพราะว่า มัน เย็นร้อนอ่อนแข็งนี้มัน สัมผัสได้ เรียกว่าละเอียดมากขึ้น มาวันหนึ่ง ก็ เรียกว่า ปฏิบัติเพลินๆกำลัง ดื่มด่ำในการปฏิบัติอย่าง เบาสบาย ก็ทำให้ อืม รู้สึก ว่าร่างกายเรา ไร้ ตัวตน หรืออย่างไร ก็ เพลินเนาะ อืม จิตก็ออกไปนั่งคุกเข่าดูตัวเอง ออกไปนั่งคุกเข่าอยู่ข้างหน้าแล้วก็มองดูมากายเนื้อ กายเนื้อนั้นโปร่งใส ใสทะลุ เห็นข้างหลังหมดโดยไม่เห็นกระดูกเลย อันนี้จิตออกไปนั่งคุกเข่าดูตัวเองอย่างชัดเจน แล้วฝนฟ้าก็ตกลงมาอย่างหนัก ฟ้าร้องเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงอย่างแรง กำลังคุกเข่าพิจารณาดูร่างกาย ที่ใสเหมือนแก้ว โปร่งใสนั้น เมื่อฟ้า ดังมากขึ้นมากขึ้นก็รีบเข้าที่เดิม ทำให้ เรารู้สึกได้ว่า เรา ยังนั่ง ปฏิบัติอยู่ ยังไม่ขยับเยื่อนไปไหน ฝนตกแรงมาก ฟ้าร้องก็แรง เราก็ได้ยิน คำว่าปฏิบัติให้เข้าถึงศูนยตา พูดแล้วกัน ศูนยตา จงเข้าสู่ศูนยตาณตอนนั้น ไม่รู้ ไม่รู้ว่าศูนยตาคืออะไร ได้แต่รู้สึกขนลุกขนพอง สะท้าน สะท้านสะเทือนไปทั้งทุกอนุของฝน อีกทั้งฝนฟ้าก็กระหน่ำอย่างแรง แข่งกัน อารมณ์กรรมฐานตอนนั้น รู้อยู่ แล้วก็นิ่งอยู่ นิ่งแต่ร่างกาย มันรับรู้ถึงความเยือกเย็น ขนลุกสู้ซ่า อธิบาย อย่างละเอียดไม่ได้ที่อธิบายได้ก็แค่ขั้นหยาบๆแต่ที่ละเอียดแล้วก็ รู้ได้เฉพาะตัว รู้ทันทีเลยว่ารู้ได้เฉพาะตัวเป็นอย่างไร แล้วก็จิตดิ่งเข้าไปอย่าง เบาสบาย แล้ว ในความว่างเปล่า มันไม่ได้ว่างเปล่า มันรู้ว่าในความว่างเปล่านั้นมีอะไรมากเหลือเกิน เหลือเชื่อเกินจริง แล้วก็ มีผู้บอก มา มีผู้ที่บอกว่า
สา
ให้นำ สุญญตา ไป สอน ให้ด้วย นั้นตอนนั้นเราบอกว่า ถ้าไม่มีรูปธรรม จะไม่สอน เพราะว่าอะไรที่มันเกินกว่าที่ เราจะอธิบายได้ เราจะไม่สอน เราจะสอนต่อเมื่อมีรูปธรรม เกิดขึ้น เป็น พยานและหลักฐาน จึงจะสอน นั่นคือ พูดทิ้งท้ายไว้ ในจิตของตัวเอง ก็ได้แต่ รู้ตัวรู้ตัวประสบการณ์ตัวที่อยู่ในวัฏจักรนั้น ที่เรา ไม่สามารถที่จะสาธยายได้ ก็ เรียกว่าเป็นเช่นนั้นอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็ ผ่าน เหมือนเราผ่านไปอีก อีกขั้นตอนหนึ่ง ที่เรารู้แล้วละ รู้แล้ววาง วางด้วยคำที่เราบอกว่า ถ้าจะสอน สุญญตา ต้องมีรูปธรรมแล้วจะสอน นั่นเอง ต่อมา อีกหลายปีต่อมาที่ได้มีโอกาสบวชแม่ชี นะขอรวบรัดตัดตอนไปก่อนเนาะ เพราะมันสอดคล้องกัน พอได้มีโอกาสบวชแม่ชี ก็มีทวงคำถามมาว่า ให้สอนสุญญตาได้ หรือยัง ที่จะนำถ่ายทอดได้หรือยัง บอกยังไม่พอ ขอไปเดินตามรอยบาทพระพุทธเจ้า อินเดียค่ะที่อินเดีย ก็ได้ไปทันทีภายในเจ็ดวัน แต่เสียง ระงมมายินดีต้อนรับ เยอะมาก แค่สอง อย่างชนิดที่ เราคาดไม่ถึง ก็ได้ไป กะว่าจะไปเดิน เที่ยวตามรอยท่านหรือไปเดินให้รู้ อะไรมากขึ้น สักสามเดือน แต่ก็ มีเหตุให้ได้กลับก่อนได้อยู่สองเดือน ทุกอย่าง เป็นอัตโนมัติ มีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นมากมายที่ เรียกว่า ต้อนรับเราอย่าง ไม่อยากเชื่อ แต่ก็ผ่านไปแล้ว ขอรวบรัดตัดตอนมาถึงเมื่อกลับมาประเทศไทย ก็ถูกหลวงปู่น้อย หรือว่า พระครู พระครูอะไร
เมตตาวราภรณ์ครับ
อืม พระครูเมตตาว่า ท่านนิมนต์ขอให้คุณแม่มาช่วย ก็เลยได้มา พอมาแล้ว ก็ได้มีโอกาส เรียกว่าได้พบเจอกับคำว่าสูญญตาเป็นรูปธรรม เป็นรูปธรรมอย่างไรเล่า ก็ ศาลาวัดป่าวรคุณสร้างมานมนาน แล้วสายไฟมันก็ เปื่อยสายไฟมัน จะช็อต ก็เลยเรียกให้ลูกศิษย์ที่เป็นช่างไฟ ขึ้นไปดู นะครับ เกิดขึ้นไปแล้วไป เกี่ยวเอากับ สายไฟที่เปลือยอยู่ ไฟ สายสายเมมและสายใหญ่ ห้อยตรงเต็ง ขายังเกี่ยวคืออยู่ ห้อยลงมาได้ยินแต่เสียงเรียกว่าอาจารย์ช่วยด้วย พออาจารย์วิ่งไปเห็นก็วิ่งขึ้นบันไดไปเลยค่ะ ไม่รอช้าเหมือนกัน วิ่งขึ้นบันไดไป ประกบ ใช้มือฝ่ามือนี้ประกบ หน้า แล้วก็สั่ง สั่งการไปให้ รัก ให้รัก สับคัดเอา มีคนเห็นหลายคนสั่นกันหมดเขาคิดว่าหลวงแม่ตาย ร้องไห้นั่งลงไปร้องไห้แม่ชีก็มี รักไม่ยอมวิ่งวิ่งไม่ออกขาสั่น ต้องตวัด ตวัดซ้ำเขาจึงวิ่งออก พอเขาสับคัดเอาใหญ่นี้ ก็บอกเขาว่าไฟยังมาอยู่ ให้วิ่งไปที่กุฏิหลวงปู่ แล้วไปสับตรงนั้นอีกทีนึง เขาก็บอกว่าฝนตก หาร่มก่อน ก็ตวัดอย่าหาอะไรทั้งสิ้นไปเดี๋ยวนี้ เขาก็ค่อยๆวิ่งไปกว่าจะถึง ใช้เวลาหลายนาทีณตอนนั้นเอง ที่เรารู้ว่า สุญญตาที่เป็นรูปธรรม เกิดขึ้นแล้ว สุญญตาเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นแล้วอย่างไรเล่าณตอนนั้น ที่เราประกบเขาไว้นะ เรารู้ว่า ไฟฟ้ามาแรง มาแล้วผ่านไปมาแล้วผ่านไปผ่านไปผ่าน นั่นจึง เรียกว่า เข้าสู่สุญญตาไป ไม่ได้ กักอยู่ที่เรา เพราะฉะนั้นพอสับคัทเอาท์อันที่สอง ก็บอกเขาว่า ไฟไม่มาแล้ว พอไฟไม่มาแล้ว คนที่โดนไฟดูด ติดคาคืออยู่นั้น ก็ง้างขาออกได้ พอออกได้ หลวงแม่ประกบเขา ให้ลงมา เขาก็มีแรงที่จะเดินลงมาเองได้โดยที่หลวงแม่ไม่ปล่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลงถึงพื้นได้เขาบอกว่าอาจารย์ปล่อยผมได้แล้วผมไม่เป็นไร พอหลวงแม่ปล่อยมือเขาก็สปาร์กใหม่ หลวงแม่ก็ต้องประกบไว้ จนนำลงมานั่งแล้วใช้น้ำให้เขาดื่มไปสองแก้ว เขาก็รู้สึกว่าเขาโล่งแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วอาจารย์ พอปล่อยมืออีกก็ spark อีก spark แบบ จึกๆขึ้นมาจะเข้าขั้วหัวใจ ก็ได้ ปรากฏไป ทำให้เขา เรียกว่า โล่ง เขาบอกคราวนี้โล่ง ผู้ใหญ่บ้านก็วิ่งไปถึงพร้อมลูกบ้านก็บอกว่า จะเอาไปโรงพยาบาล เขาบอกว่าผมไม่เป็นไรเลย มาถึงผมไม่เป็นไร แต่แผลที่มือ ที่ข้อพับขาเนื้อหลุดหายไปเลยครับทั้งหนัง ตรงนี้ก็เห็นกระดูกเลยครับ แต่มัน มันไหม้ไปเลยเนื้อเนี่ยมันหายไปเลยครับ แต่เขาบอกเขาไม่เป็นไร แต่แล้วเขาก็บอกว่าเขาขอไปรับแม่เขาก่อนเพราะว่าเขา เป็นห่วงแม่ แม่เขาต้องการมา ก็แม่ก็เลยต้องไป ชวนลูกศิษย์ไปงั้นไปกับเขาด้วยนะ เขาขับรถเองไปจนถึงขอนแก่น โดยไม่เป็นอะไรเลย ทั้งที่เนื้อหายไปหลายที่ ไฟช็อตเนื้อหายไปหลายที่เลยณตอนนั้น แต่ต้องช่วยเขา ปรับธาตุอยู่ นานพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา นั่นแหละจึงเรียกว่า กล้าที่จะพูดถึงสุญญตา อย่างชัดเจนว่า สุญญตาที่แท้จริงแล้วอ่ะไม่ใช่ความว่างเปล่าครับ สุญญตาคือ คลัง คลังแห่งจักรวาล คลังทุกอย่าง ไปรวมอยู่ที่นั่น ไปรวมอยู่ที่สุญญตา ไม่ว่า อะไรทั้งหมดทั้งมวลครับ ผ่านไปได้ด้วยอนัตตา แล้วก็เบิกด้วยอนัตตา อนัตตาต้องเป็นผู้เบิกเท่านั้น เป็นผู้ที่จะเบิกอย่างเป็นอนัตตา อนัตตาคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเดี๋ยวนั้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 นค่ะ ไม่มีใคร กำหนดได้ ไม่มีใคร กำกับได้ เรียกว่าศูนยตาเป็นศูนย์เก็บกักพลังงานทั้งหมดทั้งมวล ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่าง เข้าเก็บไว้ที่ศูนยตาทุกอย่าง นั่นคือ สิ่งที่เรา รู้เราอาจจะไม่รู้เหมือนใคร แต่ประสบการณ์เราเกิดขึ้นจริงแล้ว เราจึงกล้าพูดได้เต็ม ปาก แล้วก็พูดอย่าง ใจถึงใจ ว่าสุญญตาคือศูนย์ แห่งพลังงานทั้งหมดทั้งมวล เป็นศูนย์ ที่ใหญ่มาก อยู่ทุกที่ อยู่ทุกคนทุกแห่ง แต่เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าถึงได้แล้วก็ถึงอย่างชนิดที่ต้อง แบบไหน ต้องแบบไหนด้วยเนาะต้องแบบแบบพิสดารหรือแบบธรรมดา โล่งๆโปร่งๆสบาย ไม่ว่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย คำว่าสุญญตา คือความว่างเปล่าเพราะเราจับต้องไม่ได้ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะ เบิกได้ หรือผ่านเข้าไปได้ จิตที่บริสุทธิ์เท่านั้น ที่จะนำพา คำว่าอนัตตา ก็ต้องเป็นอัตโนมัติ ทุกอย่างต้องเป็นอัตโนมัติ ไม่มีหมายเหตุ ไม่มี อะไรทั้งสิ้น อันนั้นคือ อารมณ์ กรรมฐานที่ได้ณ ปีสี่หนึ่งนั้น เป็นเช่นนั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา ภูมิใจที่ได้บันทึก ประวัติช็อตนี้ไว้ เพราะว่า มีมากเหลือเกิน แค่พูดก็หนาวเย็นมาก
สาธุ
ความรู้สึกนั้น มันเพียบพร้อม มันมี ทุกอย่าง เราต้องเข้า ประสบการณ์แล้ว จึงนำมา ถ่ายทอด เพื่อเป็นธรรมทาน ให้กับ ชนชั้นลูกหลานเรา ที่จะได้ พึง สังวร พึง สำเนียก ให้ละเอียด อย่ามองข้าม ว่าคนธรรมดา จะไม่มีอะไรหรือจะไม่ได้อะไร เพราะณตอนนั้นก็เป็นคนธรรมดาครับ สมัยนั้นพศสี่หนึ่งนั้นยังเป็นคนธรรมดา
ครับ
ยังเป็นนางดวงพรธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นน่ะ แต่จิตเราใฝ่การ พัฒนา ใฝ่การรู้ เข้าใจ แต่เราไม่พูดเฉยๆเราเป็นคนไม่พูดเฉยๆ ชอบตาดูหูฟัง นี้คือต้องพูดจำเป็นต้องพูดเพราะจะต้องการทิ้งประวัติและหลักฐานไว้บนโลกมนุษย์ใบนี้ เพื่อเป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์สืบสานต่อไป โดยที่มีรูปธรรมมีหลักฐาน ทุกอย่าง มีอยู่ ให้รับรู้ เพราะฉะนั้นก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อน ถ้าจะพูดอีกมันยาวมากแล้วก็เยอะมากครับ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนว่าให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเมื่อปีสี่หนึ่งเนี่ย ได้ รู้อะไรที่เรียกว่าไม่ ไม่สามารถพูด อธิบายได้เพราะมันเป็นขั้นละเอียด มันไม่ใช่ จะพูดออกมาได้ที่พูดออกมาได้อธิบายได้ขั้นหยาบๆเท่านั้นครับ ขั้นละเอียดแล้วรู้ได้เฉพาะตัวรู้ได้เฉพาะตนเท่านั้น เพราะฉะนั้นฝากไว้เท่านี้ก่อน ให้ทุกคนได้มีโอกาส เจริญในธรรม แล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นไปขอให้เราเป็นมิตรกันทั้ง เรียกว่าทั้งโลกทั้งจักรวาล ทุกชาติทุกศาสนาขอให้เราเป็นมิตรเป็นสหายกันเอาบุญมาต่อบุญเอาบารมีมาต่อบารมีขอให้เราร่วมด้วยช่วยกันทุกอย่างให้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวขอให้ทุกท่านได้รับบุญรับบุญรับบุญไปช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนา ให้ยาวนานทุกท่านเถิดจงพ้นจากกุศโลบายของมารด้วยเถิด
สาธุ ผู้เก่ามาคอมเมนต์ของไอ้สัน
นะ
ผู้เก่ามาคอมเมนต์ในสัน